ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่หากันค่อนข้างยากนะครับนานๆก็มาสักคันหนึ่งนะครับสำหรับตัว TOYOTA VELLFIRE นะครับคันนี้เป็นตัว 2.4 นะครับเป็นปี 2014 เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าสภาพแบบนี้ นานๆเข้ามาสักคันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาชมนะครับสภาพภายนอกภายในกันก่อนเลยนะครับสำหรับ TOYOTA VELLFIRE คันนี้นะครับ สำหรับตัว Vellfire นะครับคันนี้จะได้เป็นสีขาวนะครับตัวไฟด้านหน้าถ้าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเห็นที่ไหนนะครับก็ทราบเลยนะครับว่าเป็น TOYOTA VELLFIRE นะครับจะเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟด้านหน้านะไฟตัดหมอกเนี่ยมีมาให้ครบนะครับพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับก็จะได้เป็นแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์นะครับจากโรงงานมาเลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ครบนะครับคันนี้ตัวฟิล์มตัวอะไรต่างๆก็มีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมือเปิดประตูเนี่ยได้เป็นโครเมียมเลยทั้ง4บานนะครับตัวนี้ สำหรับด้านท้ายนะครับตัวด้านท้ายนะครับ Vellfire เนี่ยได้เป็นตัวไฟสีขาวนะครับก็ดูออกเป็นสไตล์วัยรุ่นนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมดูได้เป็นไฟสีขาวนะเหมือนไฟแต่งแต่จริงๆไม่ได้แต่งนะเป็นเดิมๆมานะครับอันนี้คือติดจากโรงงานมาเลยนะครับตัวโลโก้ต่างๆนะ Vellfire ก็ยังมีติดมาให้ครบนะครับ ดูภายนอกไปแล้วนะครับมาดูภายในกันบ้างนะครับภายในคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสังเกตตัวเบาะนะครับตัวเบาะเนี่ยจะมีตัวรองน่องนะครับปรับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวเบาะภายในนะครับก็จะเป็นสีดำเป็นหนังนะครับ ภาพก็พร้อมใช้งานนะครับมีที่รองแขนนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับด้านหน้าคอนโซลต่างๆนะครับก็เป็นลายไม้นะครับสีออกน้ำตาลดำนะครับดูสวยงามหรูหรานะครับเห็นไหม ออกมาด้านข้างมันจะเป็นเหมือนเหลือบเป็นแบบตัวลายทองๆนิดนึงนะครับผมบอกเลยว่าลายสวยมากนะครับ ประตูนะครับจะได้เป็นตัวประตูไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับด้านหลังนะตัวเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะยอดนิยมเลยนะครับสำหรับตัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับก็จะมีหูสองข้างนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวปรับเป็นไฟฟ้านะครับ เห็นไหมจะมีตัวปรับรองน่องนะครับนี่ ปรับรองน่องได้นะครับเป็นไฟฟ้านะครับปรับเอนหน้าเอนหลังได้นะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่าออปชั่นจัดว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะครับ นี่ส่วนหนึ่งมีที่วางเท้าด้วยเห็นไหมนี่สามารถวางเท้าได้นะครับ สำหรับตัวเบาะภายในตอนหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับมีที่พักแขนนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีตัวหลังคานะครับเป็นตัวสลูปด้วยนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะมีนะครับทำให้มองได้โปร่งมากขึ้นนะครับจอตอนหลังก็มีมาให้ครบนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับไฟ ambient light ด้านในนะครับก็มีติด มาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลย ด้านหลังนะครับตัวเบาะนะครับก็จะมีถึง3แถวนะครับถ้าสังเกตดูนะครับตัวแอร์ก็จะมีทุกแถวเลยนะครับถึงบอกเลยว่าตัว TOYOTA Vellfire เนี่ยตัวด้านหลังนะครับนั่งได้สบายนะครับไม่โยกเยกนะนั่งสบายบางท่านเนี่ยอาจจะเคยนั่งรถตู้นั่งอะไรแล้วเมารถนะตัว TOYOTA Vellfire นะครับบอกเลยว่าช่วงล่างนั่งสบายมากนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับก็สามารถกดปิดได้นะครับแบบไฟฟ้านะกดปิดลงมาได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับไม่ต้องดึงลงนะครับกดปิดได้เลย อันนี้เราขึ้นมาบนรถกันแล้วนะครับตัวเลขไมล์ของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 157,000 กว่ากิโลเมตรนะครับก็ถ้าบอกเทียบกับปีแล้วผมบอกเลยว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับก็ใช้งานเป็นรถใช้งานวิ่งปกตินะครับ ตัวเลขไมล์ก็มีการตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องตัวเลขไมล์นะครับพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังดีนะครับก็จะมีตัวลายไม้อยู่ด้านบนนะครับดูสวยงามนะครับตัวเบาะด้านหน้านะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีตัว memory เบาะมาให้ถึง3จุดด้วยกันนะครับ ด้านข้างต่างๆนะครับก็จะมีตัวนี่อันนี้จะเป็นตัว Nano E นะครับแล้วก็ตัวไฟต่างๆก็สามารถควบคุมได้จากด้านข้างด้วยนะครับตัววิทยุนะครับเป็นวิทยุนะครับก็เป็นจอทัชสกรีนเลยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับติดให้มาครบๆนะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับตัวนี้แอร์เป็นดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมินะครับตัวนี้ก็อิสระเลยนะครับซ้ายขวานะครับซ้ายขวาเลยนะครับนี่เห็นไหม มากดเลือกได้เลยซ้ายขวานะครับคอนโซลตรงกลางถ้า ดูจากสภาพแล้วนะครับจัดว่ายังกริปอยู่นะครับยังกริปอยู่นี่เห็นไหม ใช้งานรักษาเลยตัวเกียร์ก็สามารถปรับไปแบบกึ่งอัตโนมัติได้นะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะครับที่น่าใช้งานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรือหากันอยู่นะครับกับตัว TOYOTA VELFIRE คันนี้นะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2014 นะครับกับราคาที่สุดพิเศษเลยนะครับเพียง 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลาเราเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ